สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ค้นหาตรวจสอบข้อมูลของบริษัทจัดหางานนะครับ ที่ว่าจัดส่ง แรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหาข้อมูลบริษัทยังไงนะครับผมก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของ กระทรวงแรงงานนะครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับผมหรือ Overseas นั่นเองนะครับผมเข้ามานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ข้อมูลด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูหน้าถัดมานะครับ จะเข้ามาที่เมนูถัดมานะครับ ก็จะเป็นการ ค้นหาข้อมูลบริษัทจัดหางานนั่นเองนะครับ ผมตรงนี้ถ้าเรารู้ชื่อของบริษัทจัดหางาน เราก็สามารถจะพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่รู้นะครับ เราก็สามารถเลือกค้นหาตรงส่วนของจังหวัดนะครับ ที่เราจะเลือกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกตามจังหวัดแต่ละที่นะครับ ที่เราทราบข้อมูลมานะครับ แล้วก็ หรือจะหาทั้งหมดของทั่วประเทศไทยก็ได้นะแล้วเราทำการกดค้นหาเลยนะครับผม ระบบก็จะคำนวณมานะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด บริษัทที่ลงทะเบียนไว้นะครับทั้งหมด 146 รายการนะครับ หรือ 146 บริษัทนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะมีชื่อบริษัทนะครับไล่ไปเลยนะครับ แล้วก็มี จังหวัดนะครับ แล้วก็เลขที่ใบอนุญาตนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ผมสามารถคลิกดูได้ของแต่ละบริษัทนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะไล่ยาวมาทั้งหมดจะมีทั้งหมด 5 หน้านะครับอันนี้ของทั่วประเทศนะครับ ผมที่ลงทะเบียนไว้นะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ ตามบริษัทที่เรา ทราบข้อมูลมานะครับ เราอย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ บริษัทจัดหางานกรุงเทพ สุนห้วนเทรดดิ้งจำกัดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเลขใบอนุญาตนะครับ เรากดคลิกดำเนินการตรงนี้นะครับ ผม คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าข้อมูลของบริษัทนั้นๆ ที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะมีเลขที่นิติบุคคลนะครับ แล้วก็วันที่จดทะเบียนนั่นเองนะครับ ผมแล้วก็สถานะบริษัท ก็จะขึ้นเนี่ยครับดำเนินการอยู่นะครับ ว่ามีตัวตนจริงนะครับ บริษัทนี้ แล้วก็มาดูชื่อบริษัทนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ข้อมูลที่อยู่ที่ตั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแจ้งหมดนะครับ เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรสารนะครับ หน่วยงานครับที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ กองทะเบียนจัดหางานกลางนะครับ คุ้มครองแรงงานคนหางานนั่นเองนะครับ แล้วก็เลขที่ใบอนุญาตนะครับ วันที่ได้รับอนุญาตนะครับ 10 นะครับมิถุนา2564นะครับหมดอายุก็คือ 10 มิถุนา2566 ตัวนี้นะครับ ก็คือบริษัทได้ทำการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของผู้ลงอำนาจหรือเจ้าของบริษัทนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีชื่อนามสกุลนะครับ อายุวันเกิดนะครับ สัญชาติไทยที่อยู่นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับที่ติดต่อได้ แล้วก็มีอีเมลนะครับ แล้วก็ จะมีรูปถ่ายมาด้วยนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับบางที่ก็จะลงรูปไว้นะครับผมตรงส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับบริษัทที่ ทำการ ลงทะเบียนไว้นะครับผมตรงนี้ก็จะประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมถ้าบริษัทไหนที่พี่ๆสนใจหรือต้องการรู้ข้อมูลนะครับก็เข้าไปดูได้ตรงที่ส่วนที่ผมบอกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ